สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับแองกี้ซาลอนครับวันนี้นะครับ
มือโปร
มือหนึ่งบ้านโพนค้อครับพี่น้องครับ <laughs> ซุมื้อนี้ร้านถิ่มปล่อยเลยแม่นบ่พี่หรือจั่งใด แม่นบ่ โอ้ อันนี้คือกันล่ะ ปล่อยถิ่มปล่อยปละกัน เหลือแต่ซากเก้าอี้กับกระจกอยู่ทางหน้าบ้าน อยู่ทางหลังบ้าน คือจั่งใดจั่งมาตัดผมมัน
ย่างสากมาซื่อ
ย่างสาก มันคันแม่นบ่ มันเคยเฮ็ดเด้ มันเคยเฮ็ด คือกัน อันนี้คือกัน
ย่างสากว่า โอ้
แม่น น่ะ ปั๊บปั๊บ ซอยสาบี เอาหวีผมวะ เอาหวีแดงผมวะ
แล้วล่ะมั้ง
บ่ หวีใหญ่เนี่ย หวี <laughs> โอ้ อันนั้นตัวจักเทื่อเดียวแล้วนั่นน่ะสิเนาะ <laughs> ฮะ อันนี้ก็ บ่ได้ดอก ไปหาก่อน <laughs> คุณนะ
ดีเอกตรัน
สวัสดีครับ ธรรมดาเลย นี่พี่น้อง สิให้เบิ่ง อันนี้ นี่พี่น้องให้เบิ่ง VGR กับเคไมตัวนี้นะครับ ผมส่งมอบต่อให้นาชิตนะครับ สองตัว เป็นตัวกันลายที่ผมเคยถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งแล้วล่ะ ยังอยู่ดีนะครับ เคไมตัวนี้ แล้วก็ VGR ตัวนี้ อันนี้เกือบ 1,000 ครับ เพราะผมเอาไปแต่งใบใหม่ แต่ตัวนี้มันเป็นเดิมๆนะครับ
สั้นๆเลย
แล้วก็เนี่ย <laughs> บ่
เตี้ยครับ
โอ้ย บ่กล้าดอก แล้วก็
ตกนี่
นี่ แล้วก็แปรงปัดขน มีดโกนหมดไป มีดโกนหมด ว่าผมเอามาให้กล่องหนึ่งพุ้นเด้
ยังอยู่ ยังอยู่
กล่องใหญ่
เออ
นะครับ
นี่หมดแล้ว ตอนอยู่ในหนังยัง
<laughs> ธรรมดาเด้ ได้ช่างแต่งหน้า
เดี๋ยวเข้าไปบอก
มือโปร ระดับมือโปรครับ ตึกตอด
ช่างแต่งหน้าบอสน้อยแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ย
มือหนึ่งบ้านโพนค้อ ตอนนี้ปล่อยร้านถิ่มฮ้างเลยครับ
อยู่บ้านก็มีแต่เก้าอี้ เอาข้าวสารเต็งไว้
คือกัน คือกัน ตอนนี้ผู้เฒ่าเอาตากผ้าแล้วล่าสุด
ไป มึงคือว่าเอาออกมาเลยบ่พอเฮีย มาว่าเข้าบ้านไปเอาไป
อันนี้ออดิชั่นติดบับพ่อเอาป้ายหน้าร้านออกแน่
ออกแล้วเอาไป
จักเอาไปไว้ไสดอกซุมื้อนี้ร้านตัดผม ป้ายร้านตัดผมผมก็ได้ แต่ว่ากระจกยังอยู่ กระจกเก้าอี้หม่องวางของยังอยู่หมด ของเก็บเข้ากล่องไว้
กระจกอะเรียบร้อยแล้ว สาว
<laughs> โอ้ ธรรมดา อุ๊ย
ทรงนี่คือพวกฝรั่ง เท่นี่
อุ๊ย เว้าคักแท้พ่อ
เออว่า
พู้นน่ะ
ผมมาสาตั้งแต่สร้างให้เพิ่นตัด
อุ๊ย <laughs> เว้าบาป
แต่ว่าไปเลี้ยงว่าไป
อุ๊ย
สิเป็นหยังอาทิตย์หนึ่งสามเดือนหนึ่งเนาะ
อุ๊ย
พี่เลี้ยงแล้วเนาะผู้ใดว่าอันใดตาเรียกขึ้นเรียกขึ้นลงเรียนลงอะ
เราเล็งไว้แล้วเด้อผู้ใดเว้าอะ
เออเลี้ยงมาแล้วเนี่ยผู้ใดว่า
โอ้บ่ธรรมดานะครับพี่แองจี้
ใส่เนี่ย
ฝีมือการตัดผมบอกเลยว่าสุดยอด
ไอ้บทกันพ่อบอยบทนั่นน่ะ
พู้นน่ะ
ฉีดเป็นลายนั่นลายนี่เพียงล่ะ เออ
บ่แม่นหอยกาบธรรมดากาบแบบเป็นจาน
ตอนแรกว่าสิย่างไป
กับบักใช้อีกคนนึง
เข้าเต็นท์แต่ว่าเห็นพอดีก็เลยแวะซะก่อน
กับบักใช้อีกคนนึงอ่ะไปเรียนน้ำกันเลยสามคนน่ะ โอ้ ไฟเลยไฟ
<laughs> มีไฟฉายพร้อมล่ะ สปอตไลท์แน่นอนแฮง
ธรรมดาเด้
พู้นน่ะ
พูดอะ ตาลิงเนี่ยไม่
<laughs>
ใส่หมนอย่างเลยลิงที่อยู่นิ่ง
ไปบ้าน
อุ๊ย
ยายสีจำไม่ได้แล้วเนี่ยไปบ้าน ลูกผู้ใดวะมาทีเนาะ หล่อเลยทีเนาะ
<laughs>
ว่าตัดจากเทียเว้ยล่ะ
กลับไปบ้านเขาดีว่าโอ้คือคนแถวนอก
อุ๊ยเดี๋ยวเอาตะกี้คือหยัง <laughs> โอ้ยเนาะ ก็ได้
ผู้ใดมาตัดผมเราสิทธิ์มาเด้อ
อ่านมาส่องไฟข้างหลังนี่นะแม่มึงเห็น
เออ
มาต้องพี่มาอีก
โอเค
มาต้องพี่
นี่อ่ะ ตัดผมมามันไต่กี่หรอ
เหลียหลายคิวเด้อจี
หลายคิวด้วยนะ
กันว่าตัดฟรีล่ะเขาคิ้วกันรวด
ได้
<laughs> หัวละ300ครับ
เขาอาบน้ำอยู่ไหม เดี๋ยวไปแต่งหน้าให้องค์หญิงเดี๋ยวขั้นขั้นขั้น
คันว่าหัวละ 300 แยกย้ายกัน
<laughs>
ทำไมวันนี้แต่งหน้าคันจังอีกล่ะ
แต่งหน้าคันจัง
เออที่ไหนได้ไม่ใช่อะไรนะพี่เพิ่งตัดผมมา อันนี้แซวกันเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ
อย่าไปคิดเป็นดราม่าอะไรนะ
ฮะ เล่นซื้อได้ว่าติ
อำเภอศรีขออยู่ศรีสะเกษมาแล้ว
ผู้ใดว่า
อยู่สุรินทร์
ผู้ใดว่า ผู้ใดอีก
อย่าลืมนะ 300 อยู่มหาสารคาม ผมไม่ได้ตัดนะ ผมตัดผมเอา 60 นี่ช่าง
มือหนึ่งบ้านโพนค้อครับพี่น้องครับ ระดับพี่แองจี้ตัดให้ครับวันนี้ โอ้ ขอบคุณนะ
ต้องไปไหมนะ
ว่านกันพร้อม แน่นอน ธรรมดาเลย มีกันพร้อม
ตัวกันอยู่พุ่นด้วย
พุ่น เอ็งกี้มาเอาตัวกัน นี่ตัวเจ๋งผมเลยนี่พี่แองจี้ เรือธงผมเลยนี่ เอามาให้นาซิดใส่ เพราะว่าอยู่บ้านไม่ได้ใส่
อย่างดีเลยแหละ
ผมตีปีก ตีปีกบางแล้วก็ลับคม จัง
ฉันลับบ่เป็นเด้อ ฉันเอาไปลับในเมือง
บ่ ผมสั่งนี่จากร้านของต้าบาร์เบอร์ สั่งจากเพจเพิ่นมาเลยเด้
ผม
คมครับ ปกติมันคมอยู่แล้ว ผมสั่ง
แม่น
ลับคมแต่งแล้วก็เพิ่มรอบอีก เกือบพันเลย 800 กว่าบาท แม่นครับ
แต่ว่ามันงานละเอียดเติบเด้อ อันที่เฮ็ดโตนี่
มันเป็นโตกันขอบอยู่แล้วไหมครับ
แม่น
ทั่วบ่ใส่มีดโกนก็ได้เด้
แม่น
มันเป็นฟันละเอียด โอเคพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ